กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมต้าลาดบังนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Line Rangers ครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมมีกลุ่มดีๆ มาแนะนำเป็นกลุ่มที่ให้คำตอบได้แทบทุกอย่างเกี่ยวกับเกม Line Rangers เป็นกลุ่มซื้อขายและพูดคุยของแอดดินใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มหรือพูดคุยเกี่ยวกับเกม Line Rangers ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ ID เกม Line Rangers ป้ายเหลืองเวล2ถึงเวล3หรือสนใจอยากเติมเกม เติมบี้ เติมแพ็คก็ทักเฟซแอดดินไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับ เติมง่ายปลอดภัยและไม่มีการ refund แน่นอนครับผม รับประกันความปลอดภัยจากคุณอาทิตย์ ไปรับชมคลิปต่อกันเลยครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกแล้วครับผม กิจกรรมรอบสุดท้าย ID ป้ายเหลืองบากิครับผม บากิป้ายเหลือง ยินดีด้วยครับผมที่ได้บากิป้ายเหลืองเวล2ไปครับ ยินดีด้วยครับ เราก็จะไปผมมีตั๋วอยู่5ใบครับผม เราก็จะไปสุ่มนะครับ เพื่อหาตัวนี้5ตั๋วทดสอบดูครับผม1 2 3 4 5 6ใครเจ็ดกดเปิดครับ มันเป็นสูตรครับผม ส่วนนี้เราก็ได้ท่านไอมาแล้วครับผมรอบนี้ต้องมาครับคู่เทพ ถ้ามานี่คือดวงดีมากครับผม เรียบร้อยครับ ไม่มาครับผม ตามนั้นครับเราไปเล่นในโหมด PVP กันครับผม นี่ครับผมทีมแรกที่เราต้องเจอมีเพิ่มแร่แล้วก็มีท่านไอซ์ด้วยครับ ทดสอบเลยครับผม เราไปดูกันครับผมว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ผมว่าเรามีโอกาสที่จะชนะ 50-50 ครับ ตอนนี้เรายังไม่โดนเพิ่มแร่นะครับ เพิ่มแร่มาแล้วครับผม เราจะสู้ไหวอยู่ครับน่าสู้ไหวอยู่ เพิ่มแร่มาแล้วครับ แต่เราก็ยืนไหวอยู่ครับผม เราก็น่าจะไหวอยู่ครับ เราเริ่มไปแล้วครับผม จะเริ่มชิดบ้านแล้วครับ แต่ก็โดนเพิ่มแร่ครับผม เรียบร้อยครับ เกมต่อไปครับผม ทีมนี้มีตัวบินนะครับ ก็จะรีครับผม ทีมนี้ก็มีตัวบินเหมือนกันครับ ทีมนี้ก็มีครับผม ทีมนี้มีเพิ่มแร่2ตัวครับ แล้วก็จะไปทดสอบเลยครับผม เพิ่มแร่2ตัว ไปดูกันครับผมว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ผมว่าเราน่าจะมีโอกาสครับผม เพิ่มแร่มาแล้วครับเพิ่มแร่มาแล้ว เพิ่มแร่2ตัวแล้วครับผม พัดกลับไปหน่อยครับอย่าชิดบ้านครับผม เราก็เริ่มชิดบ้านแล้วครับแล้วก็แร่ก็เพิ่มหนักเหมือนกันครับผม ทีมเราก็เริ่มร่วงแล้วครับ เราน่าจะใช้โล่หน่อยครับผม เราก็น่าจะเรียบร้อยครับเกมนี้ ดาวินชีก๊อป สุดยอดครับผมเกมนี้เราก็เรียบร้อยครับผม แพ้ไปครับโดนเพิ่มแร่หนักๆครับผม ดาวินชีก๊อปแบบสุดยอดจริงครับดาวินชี เกมต่อไปเลยครับผม ทีมนี้มีเพิ่มแร่1ตัวนะครับ เราก็จะทดสอบเลยครับผม เราจะสู้ไหวอยู่ครับ คูณ2ครับผม เราจะสู้ไหวอยู่ครับน่าจะสู้ไหวอยู่ เราก็โดนเพิ่มแรงมาแล้วครับ เราจะไหวอยู่ครับผมเราเริ่มชิดแล้วครับ เราเริ่มตีชิดบ้านแล้วครับผม แต่ก็โดนเพิ่มแร่อยู่เหมือนกันครับ เพิ่มแร่2ตัวครับผม เรียบร้อยครับ เกมต่อไปครับผม ทีมนี้มีเพิ่มแร่1ตัวครับ แล้วก็มีกล่องข้าวครับผมเราก็จะไป ทดสอบนะครับว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า ทดสอบดูครับผมจะเป็นกับดักหรือจะสู้ได้ครับ คูณ2เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ยังไม่โดนเพิ่มแรกครับตอนนี้ยังไม่โดนครับผม พักกลับไปหน่อยครับ เรามีโอกาสครับผมโล่ครับ ตึงมือมากครับมีทั้งหนืดทั้งเพิ่มแต่ตอนนี้เรายังไม่โดนเพิ่มแรกครับผม เราโดนหนืดแน่ครับผม ตอนนี้เพิ่มแรกยังไม่มานะครับ เราก็เริ่มชิดบ้านแล้วครับผม เพิ่มแร่ไม่ติดครับรอบนี้เราก็จะชิวๆหน่อยครับแต่ว่ามีหนืดแร่ครับผม เรียบร้อยครับ เกมต่อไปครับผม ทีมนี้มีตัวบินนะครับ ทีมนี้ก็มีตัวบินครับผม ผมยังไม่ได้ปั้นตัวบินเล่นเลยครับ ทีมนี้มีเพิ่มแร่1 2 2ตัวครับแล้วก็มีเจมืด แล้วก็คู่เทพคอลโบตัวนี้ครับ เราจะไป ทดสอบเลยครับผม ว่าเราจะไหวหรือเปล่า คูณ2ครับผม เจมืดสับแม่นมากครับ ต้นเกมมาเจมืดก็สาบแล้วครับผม เจมืดสาบแม่นมากครับเพิ่มแรกมาแล้วครับ แต่เราก็ สวนกลับมาได้ครับผม เรายังสวนกลับมาได้อยู่ครับ เราก็กำลังจะชิดบ้านครับผมตอนนี้ เรียบร้อยครับผม ขึ้นมาเพชร2เทียบร้อยครับ ทีมนี้มีเพิ่มแร่1 2 3ตัวครับผม แล้วก็มีหนืดแร่เราก็จะไป ทดสอบดูครับว่าเราจะไหวหรือเปล่า เพิ่มแร่3ตัว ทดสอบเลยครับผม คูณ2เหมือนเดิมครับ เปิดเกมมาเพิ่มแร่มาแล้วครับผม เราก็เริ่มชิดบ้านแล้วครับ ทางที่ดีเราเจอเพิ่มแร่เราอย่าไปยื้อนะครับผมยื้อไม่ดีเลยครับ โดนเพิ่มแร่นี่หนักเลยนะถ้ายื้อ เพิ่มแร่มาแล้วครับ2ตัวแล้วครับผม เพิ่มแร่4ตัวครับ แต่เราก็เริ่มชิดบ้านแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มชิดบ้านแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เกมต่อไปเลยครับ ทีมนี้มีเพิ่มแร่1ตัวครับผมแล้วก็มีคู่เทพตัวใหม่ เราก็จะไปทดสอบเลยครับ มีเพิ่มแร่1ตัวครับผม ริมุรุ เราก็น่าจะสู้ไหวอยู่ครับเพิ่มแร่ตัวเดียวครับ คูณ2เลยครับผม เพิ่มแร่มาแล้วครับมีเพิ่มแร่200ครับ เพิ่มแร่200ติดดีมากครับผม เรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ